สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครที่นั่งอยู่ข้างหน้าทุกคนนะครับ ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ แต่เป็นจีนดันโจของพวกเรานั่นเองนะครับ skin ก็น่ารัก ตัวละครก็น่ารัก แม่น่ารักไปหมดเลยนะ จีนเนี่ยก็เป็นตัวละครแรกๆที่ผมอยากได้เลยนะครับ ตอนที่เข้าวงการเก็นชินมานะ เห็นทั้งในปกโฆษณาอะไรแบบนี้เห็นเต็มไปหมดอะจนแบบชอบมากเลย แล้วก็วันที่ผมหลุด rate แล้วได้จีนมาก็มาถึงแล้วนะครับจำไม่ได้ว่าตู้ไหนแต่ C1 หลุด rate ตู้เซียว คือตอนนี้จีนของผม C1 นะครับถ้าไป C2 ได้จะดีใจมากๆเพราะว่าเป็นกลุ่มดาวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับตีเร็วขึ้น 15% ผมโคตรชอบเลยอะแล้วก็เรื่อง skin นะครับ <laughs> คือจริงๆตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเว้ยแต่ว่าผมไปบนเอาไว้ว่าถ้าไม่หลุด rate อายาโตะเนี่ยผมจะซื้อมา คือตอนนั้นเนี่ย Genesis Crystal มันพอพอดี แล้วใช่ครับอายาโตะผมก็ไม่หลุด rate นะครับก็เลยได้ซื้อมา
ซึ่งในความเป็นจริงคืออยากได้ skin อยู่แล้วแค่หาเป็นข้ออ้างเท่านั้นเอง
คลิปก่อนๆเนี่ยก็ได้ทำเป็นหนุ่มธาตุลม DPS กันไปแล้วคาซึฮะเฮโซเซียวอะไรพวกนี้ ตอนนี้ถึงตาของสาวสวยธาตุลมแห่ง Mondstadt กันแล้ว stat จีนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 40 130 นะครับ อันนี้เป็น build ของ support นะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ artifact กัน โดยที่อาวุธ support ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นดาบ favonius นะครับ ซึ่งแย่งใช้กับคาซึฮะอยู่นะ
คือตอนแรกมันเป็นของจีนแหละ แต่คาซึฮะมาก็โดนแย่ง
แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบ BP artifact ก็เป็นสีลม แต่ว่าเราจะทำเป็น DPS ก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้เป็น 6670 กลุ่มดาว C1 ซึ่งถ้าได้ C2 จะดีมากพรสวรรค์เป็น 699 นะ โอเค คือตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีslime น้ำ2ตัวเกิดขึ้นมาใช่ปะแต่ลอง damage แบบทิมดูก่อนว่าจะเป็นเท่าไหร่ 1 2 3โป้ง16,000เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่อง ทีนี้เราเพิ่มโล่ของจงหลีเข้าไปเพื่อลดต้านทานลมลง จิ้มโป้ง19,000เดี๋ยวลอง ulti เดี๋ยวลอง ulti ปุ๊บ
風の神、我らを導きたまえ。
ฮะ ฮะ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 เกิดอะไรขึ้น damage มันเท่าไหร่อ่ะมองไม่ทันฮะฮะฮะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยมาลองเป็นเน็ต buff ดู โป้ง1 2 3 3โอ้ยแรงจัดเอามาดิวิ่งเข้าไปโป้ง3 3มันนี่เลยลองชาร์จโจมตีหน่อยสิ50,000แล้วก็
いざ勝負。
เฮ้ย DPS จีนก็ไม่แย่นะเนี่ยสิ่งมีชีวิตตัวนี้บอกเลยว่าไม่เคยรอดอ่ะ อันนี้ลองแบบไม่มีอาหารก่อนแต่เป็น full buff นะ
みんなは俺が守る。運命には逆らいません。
จิ้มโป้งไม่ใช่ what the fuck
剣に誓う。
ติเออสอง เอ้ยไรเดนโชกุนโกรธเลยเนี่ย เราไม่คลีไม่เป็นไรครับ เราไม่ง้อ เรามาเล่นของใหญ่กันเลยดีกว่า นี่ไงธาตุน้ำด้วย ดูซิว่าจีน hyper carry จะไหวไหม เริ่มเลย แป้ว80,000ฮะ อะไรนะหมายถึง18,000 80,000บ้าเลย โอ้ชาร์จตี5,000นะ อ๋อ ที่ไม่คีนี่เพราะว่าลืมกินอาหารเจ้าเก่าอะดิ ตอนนี้อัตราคี86
ต้องติดแล้วนะ
จิ้มโอ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันแรงขึ้นวอตมาแล้วทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม ไป ulti โมนา
ここにいでよ。
จีนจิ้ม
いざ
ตีมึง ulti
勝負。剣に誓う。
จิ้ม โอ้จ้าโจมตี10,000จิ้มต่อไม่แคร์23,000เฮ้ยทำไมมันแรงมันแรงมากเลย จิ้ม21,000โอ้ my god
するの。
อีกรอบนึงให้ชื่นใจ22,000จิ้มจนตายอ้าวไม่ขี้ไม่เป็นไรรอบนี้
風の神よ、我らを導きたまえ。
20,000แบบไม่มีบัฟโอ้ยเกิน กินนันโจ เฮ้ยพอเห็นว่าแบบยังไม่ได้กินอาหารแล้วมันแรงขนาดเนี้ยมันทำให้ผมตื่นเต้นมากเลยว่าถ้ากินอาหารแล้วแบบไปตี
ป้าเอ๋
อีกเนี่ยมันจะแรงได้ขนาดไหนเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้นจริงอันนี้ตื่นเต้นจริงสวัสดีครับป้าเปลี่ยนมุมกล้องบ้างเดี๋ยวเขาเบื่อจิ้ม18,000ไป ลงนี่แหละเริ่มเลย
運命には逆らいません。
จิ้ม30,000โอ้ ตีตีตีไปที่เข้าไปที่เข้า
OK です。
49,000โอ้ my god แต่ว่าปัญหา energy ดีแบบลำบากสุดๆจิ้ม18,000 ulti โป้ง 27,000นะครับวันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับอากาศดีไหมครับโอ้
私に答えるのだ。
my god กินข้าวเปิดโล่ เบเนต โมนา
これが運命です。
พร้อมทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม ปิ้ว78,000 100,000โอ้ยจะจบ เจ็บโป้ง78,000เฮ้ยมันโคตรแรงเฮ้ยเมื่อกี้กระจายเฮ้ยแรงจัดเลย26,000โอ้ย รอบนี้มาลองเอเวล60กันเขาบอกว่าทำ damage ได้ดีกว่า
運命には逆らいません。
มา แต่เอบางมากเลยนะ85,000โอ้สอง แต่29,000
永遠はなかったのですね。
จีนนันโจเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Abyss ชั้น7เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ดีกว่าป้าเอไหมแล้วผมลืมไปอย่างหนึ่งเลยว่าผมมี C1 ซึ่ง C1 เนี่ยถ้าเรากด skill ธาตุค้างชาร์จเอาไว้อะมันจะทำให้ทิมแรงขึ้นเว้ยเดี๋ยวเราไปลองกับป้าเอในเวอร์ชันกดค้างดูใหม่แล้วกันแต่ว่าอันนี้เอา Abyss ชั้น7ก่อน
運命よ、ここにいでよ。
เมล97,000ใช่ไหมนะ โอ้โหแรงจัดเฮ้ยรอบเมื่อกี้ skill ธาตุไป 97,000เดี๋ยวรอบนี้มาลอง ulti กันจะตายหมดไม่ได้ ulti อะ
これが運命です。
อย่าภาพตัดนะ
剣に誓う。
โป้งนั่นไงว่าแล้ว ภาพตัดอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่รอบมันออกมาตัวเดียวตอนเดียวตัวเดียวตัวเดียวพูดอะไรเนี่ยเอามาเอามาขอคนนึงขอคนนึงวิ่งมาแล้วไอ้หนุ่ม มาเลยมาเลยหนุ่ม
運命には逆らいません。
ไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งตายนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งตายนะ
風の神よ、
บ้อง
我らを導きたまえ。
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยนักวิ่งวิ่งมาวิ่งมานักวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมานั่นแหละ
これが運命です。
โอ้โหติดคีตลอดนะเบเน็ต
剣に誓う。
ปึ้ง หรือจริง ulti มันแค่ 15,000 รอบนี้มาแก้มือ C1 C1 ทุกคนคิดว่าถึง100,000ไหม
運命には逆らいません。
มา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 พร้อม ชาร์จ
風の神、我らを導きたまえ。
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายขอก่อนขอชาร์จก่อน
いざ永遠はなかったのですね。
ขอร้องเถอะนะรอบนี้คีย์ให้เถอะนะ นะนะ
これが運命です。
นะ นะนะ 98,000เอ้ยได้อย่างนี้ดิ
浄土、剣。
ผ่านแล้วผ่านแล้ว yes กว่าป้าแกจะ stun นะโอ้โหใช้เวลาอย่างนานโอ้ยจีนทำท่านี้แล้วก็น่ารักอ่ะโอเคหลังจากที่เราได้ showcase damage ทั้งหมดไปแล้วเนี่ยมันก็ได้เวลาของ Abyss ชั้น12แล้วตอนนี้เนี่ย stat ของจีนที่ใช้ดาบ BP เนี่ยจะอยู่ที่66 170นะครับแต่ว่าถ้าไปลง Abyss เนี่ยผมคิดว่าใช้เป็นดาบแซกเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้จิ้มหลายๆรอบนะแต่พอใช้แซกแล้วเนี่ยอัตราคีคือดูไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไรครับคือตอนนี้ใช้เป็น flag ของเฮโซใช่ปะเราก็กลับไปใช้ flag ของจีนซึ่ง flag จีนของผมนั่นก็คือชิ้นนี้ครับอัตราคีเยอะเวอร์เยอะจัดอะแบบโอ้โหก็เนี่ยครับ50 150ผมเชื่อมั่นใน50 50ครับผมไปรอดตอนนี้เนี่ยในทีมก็จะมีจีนนะครับแล้วก็จงหลีที่เอามาลดต้านทานลมเย่หลานเนี่ยช่วย buff damage แล้วก็เบเนตมาเล่นคู่กับ ulti จีนเป็น Sunfire จีนนะครับกระจายไฟเรื่อยๆมา
終わりね。
อ่ะแล้วก็เบเนตแล้วก็ ulti จีน
剣に誓う。
ปึ้ง 40,000 ชาร์จจิ้ม 37,000 ชาร์จ จิ้ม อี 39,000 แทง จิ้มแทง จิ้ม นี่เอ้ยแล้วก็เบเนตโป้งมาถึงชั้น2กันแล้วเจอกบไฟ โป้ง เยหลาน เบเนต จิ้ม43,000 37,000 ที่ 39,000ต่อเนื่องต่อเนื่อง ชาร์จจิ้ม ไม่ได้มาแล้ว เจน เฮ้ยผมบอกแล้วว่า 50% ก็พอเคลียร์เฮ้ย 38,000 เฮ้ย 39,000 ulti จงหลีหลบ เอ้ย 90,000 เจน เจน อีก 20,000 ไม่ได้มาไม่ได้ ขอหน่อยเจน ไม่ชี้โอเค 50% ชาร์จจิ้มโอ้โหโอเคไม่น่าทักเลยโอ้ยไม่ชี้อีกแล้ว จิ้มโอเคไม่ชี้ จิ้มโอเคมันไม่ชี้แล้ว โอ้ไม่น่าทักเลยตู อ้าวไม่ชี้อีกแล้วเฮ้ยโอ้โหการ์ดเพิ่มความสามารถ skill ธาตุขึ้นจีนถูกใจสิ่งนี้ชั้นสุดท้ายแล้วเจอเป็นนกโจโกโบ มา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 ได้การ์ดมา โป้งโอ้โหไม่ชี้ไม่เป็นไรช้า19,000อีกรอบหนึ่ง 40,000นี่แหละแรงเวอร์ ต่อเนื่อง จิ้ม เอ้ย 19,000เอ้ย 20,000 จิ้ม เบเนตไปโอ้โหเดี๋ยวเบเนต 30,000 what the fuck เข้ามาเข้ามาหน่อยจิ้มเอ้ย โป้งเบ่งบาน
風の神
ตี
我を導きたまえ。
39,000 จิ้ม ไม่ขี้ไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่ง ไม่ขี้ทั้งสองรอบหรือขี้อ้อขี้นี่หว่าแต่ damage ไม่เห็นเบเนโต
捕まえた。風よ。
อันติ ไม่ขี้ไม่เป็นไรโป้ง 36,000ชาร์จจิ้มเอ้ย 20,000ชาร์จจิ้มเอ้ย 15,000ปิด job ปิด job ปิด job จิน ulti ป้องเอาไม่ติดปิดตะลับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าจะชอบกันนะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่พ่อผมชอบจีนดันโจ <laughs> ไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าจีน best waifu ครับผมขอบคุณครับ
Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know?